เอาแม่อะไรแม่สิบสองอะยากแล้ว แม่สิบสามมันยากไป
อืมแม่แม่อะไรดีครับทุกคน
แม่อะไร
แม่ แม่ว่า
พี่ว่าพี่ว่าเราไม่ได้เล่นแล้ววันนี้
แม่เก้าแม่เก้าแม่เก้า
แม่เก้า คนที่มั่นใจว่าตัวเองท่องสูตรคูณแม่เก้าได้สามคนเชิญไปหาทีมงาน เออเออมาเลยอ่ะ
อ้าว เออ
ท่องถ้าผิดถ้าผิดไม่เอานะถ้าผิดไม่เอาเดี๋ยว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 ให้ไปท่องให้ทีมงานฟังเออไปท่องท่องให้ทีมงานฟังถ้าท่องผ่านแล้วก็ขึ้นมา
จากทั้งหมดทุกคนตรงเนี้ยมีคนท่องได้แค่สี่คนเองเหรอที่จะยก เอาน้อง
คนที่ไม่ยกขึ้นมาคืออะไรไม่มั่นใจในการท่องแม่เก้าของเราเหรอ
คืนไปแล้ว เออก็ไม่ได้ท่องงานแล้วเก้าหนึ่งกะ
เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหก
ข้างข้างล่างทวงว่าทำไมไม่เอาแม่สองหนูท่องได้แค่แม่สอง
แม่แม่สองแม่สองนี่โอ้ย
ท่องแบบมีทำนองไหม
แม่สองมันใครๆก็ท่องได้ สองสามแปดสองสามแปดดี
นี่ ถาม
สองสามหกเลย
ถาม international fan หน่อยได้ไหมครับว่าเขาท่องยังไงอ๋อ
โอ้ inter inter fan ชื่อฟันเลยมา อ๋อชื่อชื่อเลยชื่อฟันเลยเสียเสีย
How, how you uh, multiply ใช่ไหม multiply คือคูณปะ
อะไรนะใช่ใช่
ท่อง multiply the number. Do you have a rhythm? You have the
แล้วเขาเขาจะพูดว่าอะไรสอง
uh,
multiply one เนี่ย
two multiply one two two
มันไม่มีสูตรนี้แหละในต่างชาติไม่น่ามีเออแล้วมี
three ไม่มีใช่ไหมเออมันมีการท่องสูตรคูณในต่างชาติปะ
มีเหรอ
You have a trick to to multiply the number. What, what trick?
What
What what you can uh where you from?
what เมียนมา
Myanmar. How's Myanmar do? ติดงิดโตเล
ติตาลียะติตาลียะ นิตาลียะ
นิตลียี่
นิตาลี
ติด
อ่ะ
ติดคือหนึ่งติดงิโตเลงาชาวคุคุณ
เออ อ๋องิด
ชิเกโกดะเซ
ครับ โอ้อาจารย์เต อาจารย์เตเป็นชาวเมียนมาแล้ว อะไรนะ
ชาติที่แล้วแต่มันยังระลึกชาติได้อยู่ก็เลยยังพอจำได้
ลิ ลิอะไรนะ
ติดงิโตเล
ติดงิดโตเล
I I I have a rhythm ติดงิโตเลติดงิโตเลงาชาวคุณงาชาวคุณคุณนี่บีดาชิเกคุณนี่บีดาชิเกโกดาเซโกดาเซ
เออ โอ้โห ตายแล้วเตตะวัน โอ้ตายแล้ว
Is that right?
right
Yeah.
ติงิตุเลติงิตุเลเออติงิตุเลโอ้น่ารักอ่ะเก่งเราได้แล้วใช่ไหม
Yes.
อ่ะ
มีอีเวนต์ที่พม่าไหม
โอเค ได้เวลาแล้วครับต้องเตครับ
ครับผม